เราเป็นหน่วยงานเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเราต้องทำเรื่องอย่าไปทำคดีแล้วมันจะจับได้ทีเป็นถุงเลยเหมือนเราทอดแหหรือใช้อวน เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยล่อหลอกเราจริงๆมันต้องมีรถมากกว่านี้พี่หนุ่มเชื่อไหมผมเนี่ยตกใจเลยนะทั้งชีวิตไม่เคยเจอพ่อมึงรวยแม่งมึงรวยหาเลยว่าเป็นแสนล้านทำไมไม่เคยรู้
พี่แล้วเวลาอย่างเงี้ยเห็นใจเขาไหมพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกมันค้ายา
สงสารถึงต้องจับไงถ้าไม่สงสารก็เอาไปณที่อันควรแล้วดิเบนซ์ เรซซิ่งติดคุกแล้วถางมันจังเลยเอาประกันออกมาแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่ดารานี่แหละ
เอาเหรอ
โธ่ เสือกไม่รู้จริง
พูดกันตรงๆเลยวันนี้พูดกันตรงๆว่าพี่เชื่อไหมว่าดาราท่านนั้นจะไม่รู้ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์ ได้ของดี ได้ทำบุญ ได้สนับสนุนช่องเรา ร่วมเป็นสะพานบุญได้ที่นี่ พี่หลังจากที่จับไซซะนะได้นะก็เกิดเรียกว่าแรงกระเพื่อมกับสังคมไทยมากเลยในตอนนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่ก็ไล่เลยเครือข่ายนู่นนี่นั่นจนเกิดเป็นข่าวดัง
สิ่งที่ผมทำช่วงแรกๆผมถูกปรามาสจากสื่อมวลชนว่า
ครับ
มึงจะทำได้สักกี่น้ำ
เออเออเออ
ไอ้ที่มึงพูดน่ะ
เดี๋ยวก็ปล่อยเดี๋ยว
ราคาคุย
อืมอืม
ผมก็เลยต้องบอกว่า
อืม
ถ้าไม่มีผมวันนี้สยบไพรีไม่มีใครรู้จัก
อืม
เปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ยปี 43ไม่มีใครรู้จักเลยชุดอะไรของมันวะมีอยู่แล้วพอแถลงข่าวก็แต่งชุดดำถือปืนแล้วมันยืนตัวแข็งเนี่ย
อืม อืมอืม อืมอืม
มึงทำอะไรเป็นบ้างวะ
อืม
พี่หนุ่มไปดูคลิปที่ผมจำเป็นต้องล้มกระบวนกองเกียรติยศที่รับผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับท่านเรวัตเลยพี่เรวัตเนี่ยผมไม่ได้ ไปลบหลู่อะไรเขาแล้วเพราะถือว่าเขาส่งมอบอำนาจให้ผมแล้ว
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาไปแล้ว
อืม
ผมเนี่ยตอนนี้ไอ้พวกนี้คือผู้ใต้บังคับบัญชาผมมีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมาย
ครับ ครับ
แต่ผมรับไม่ได้คือว่าพวกมึงเนี่ยเป็นพวกฝ่ายธุรการมึงเอาชุดปฏิบัติการพิเศษมาใส่แล้วมาบอกว่าเป็นฝึกหน่วยซิลอะไรมา
อืม
อย่ามาต้มหมูกระจอก
อืม
มองปั๊บเนี่ยคนเนี่ยนักรบมันมองตามันรู้เนี่ย
อืม
แววตามันสู้ไม่สู้อะไรเนี่ย
อืม
แล้วผมอะ มันไม่ใช่อ่ะ
อืม
คือเอามารับผมยังไงก็ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่ามาบอกว่าคุณคือสุดยอดของนักรบ
ครับ พี่กำลังจะบอกว่าผู้นี้ต้องไง ต้อง
มันคือหน่วยพิเศษที่มันจะต้องไปตายแทนแผ่นดินได้
นักรบจริงๆหน่วยพิเศษ เออ
ผมมาเนี่ยผมไม่รู้จักหน่วยนี้เลยนะแต่ผมมามองว่าผมคุมเรื่องปฏิบัติการพิเศษมาตลอดชีวิตอยู่แล้วเราก็มามองว่าฝึกอะไรมาอะไรมานั่งเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แต่พอคุยไปแล้วพอมันหลุดออกมาเนี่ยพี่หนุ่มเอ้ยน้ำตาผู้ชายแม่งไหลแล้วมึงเสียสละเพื่อแผ่นดินขนาดเนี้ย
อืม
มึงแค่หัวใจมึงก็พอแล้วทำไมมึงต้องเอาเงินมึงที่ต้องเลี้ยงลูกเมียมา
อืมอืม
เงินเดือนเขาเท่าไหร่คุณรู้ไหมความน่าสงสารของน้องพวกนี้เขาต้องไปสมัครฝึกหน่วยซิล
อืม
ฝึกอะไรต่ออะไรฝึก
โอ้โห
เสือคาบดาบ
มากมายเรนเจอร์
เงินก็ไม่มีต้องกู้สหกรณ์ไปฝึก
ค่าฝึกนะ
ใช่แล้วต้องกว่าจะเทสผ่านนะ
แล้วจะผ่านไม่ผ่านก็ไม่รู้อีก
ไหน เสียเงินฟรีแต่จริงๆอ่ะเราต้องส่งเขาไปฝึก
เออก็นั่นไง ใช่
มันทำชื่อเสียงให้หน่วยไหมถ้ามันผ่านเนี่ย
เออ ถูก
กว่าเขาจะประดับให้ได้เนี่ยอย่างหน่วยซิลเนี่ยเขาประดับให้ได้เนี่ยเขาต้องจารึกเลยนะว่าใครที่ผ่านของเขานะเขาไม่ใช่แบบ
ฮะ อืม ใช่ใช่
เอาเท่เอาโก้ติดติ๊กเกอร์มานะพวกเนี้ยไปฝึกมาเองหมดสมัครใจไปฝึกเองหมดเราต้องส่งเขาไปฝึก
อืมอืม ถูกกว่าจะได้มานะโอ้ เออ ใช่
ไม่ใช่เขาออกเงินเอง
อืม
ผมเนี่ยต้องมาใช้หนี้พวกมันเนี่ย 3-4 คนเนี่ยผมต้องผ่อนให้มันแต่ละคนเนี่ย
อืม เออ
เรื่องนี้นี่คือไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน
เฮ้ยพี่ นี่ ดูแลลูกน้องจ่ายให้ด้วยเหรอ
พี่หนุ่ม
ครับ
คนพวกนี้สมัครใจที่จะเป็นนักรบที่จะเป็นผู้กล้าของแผ่นดิน
ครับ
ทำไมไม่สนับสนุนทำไมต้องให้เขาต้องลำบาก
เออเออเฮ้ยผมไม่เคยรู้เลยเนี่ยผมคุยกับคนที่ผ่านหลักสูตรพวกนี้มาตั้งเยอะ
นี่ไงผมถึงไม่อยากจะพูดมากไงว่า
เออ
มึงเนี่ยเฮ้ยมึงให้อะไรคนบ้างหรือเปล่าวะ
อืม
สมหมายเนี่ยกินข้าวกล่องกินอะไร ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องกินด้วยกินเหมือนกันหมด
แบบนั้นอืมโอ้โห
นี่ไงพี่หนุ่ม เวลาเราเป็นใหญ่เนี่ย
ครับ
เราต้องมองที่เขาลำบาก
อืม
เอาเข้ามาสบายบ้าง
อืม
ตอบแทนเอาละหน่วยราชการไม่ได้ตอบแทนไม่เป็นไรแต่เรา
อืม
มีใจไหม
อืม
ถ้าเรามีใจอ่ะเท่านั้นเรามีคุณธรรมแล้ว
อืม ลูกน้องถึงได้รักพี่ไง
มันไม่ได้เยอะหรอกมันได้คนสองคนก็เอาเถอะ
อืม
เพราะว่าอะไรป่ะอย่างน้อย เราก็ตอบแทนความรักชาติรักแผ่นดินเขาแล้ว
ครับ
แต่ตรงนี้เราในฐานะผู้บังคับบัญชาเนี่ย ผู้นำหน่วยระดับสูงเนี่ย
ครับ
ถ้าเราบอกว่าเราไม่รู้ไม่ทราบไม่เห็นเนี่ยเฮ้ยอย่ามาเป็น
อืม
ไม่มีเด็กพวกนี้ยังไงก็รบไม่ชนะ
เรียกว่าเป็นลมใต้ปีกนะ เป็นกำลังสำคัญ แล้วลูกน้องไม่รักพี่ได้ไงอะ
ทุกวันนี้ไม่อยู่แล้วพวกนี้เก่งๆไปหมดแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เอ้าเขาต้องไปอยู่บ้านใหม่ที่ดีกว่า
อืมอืม
เขาไม่ได้รับอะไรเลย
อืมอืมอืม
เนี่ยผมพูดเลยเนี่ยถ้าจะมีเรื่องกับใครก็มีมาเลยมา
เออ
ตอนนี้ สบายใจมากเลย
เอาละใจเย็นพี่ก็เป็นว่าฝากไปถึงนะผู้ที่เกี่ยวข้องละให้มองในส่วนนี้ของเจ้าที่ผู้ที่ปฏิบัติงานแล้วก็เสียสละเพื่อประเทศชาตินะพี่หลังจากนั้นเนี่ยพอ รวบเรียกว่าผู้นำของเครือข่ายได้แล้วเนี่ยหลังจากนั้นไอ้ที่ตามมาพี่
คุณเชื่อไหม เหนือกว่าไอ้ศรีสุขดาวเรืองเนี่ยมีอีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
เดี๋ยว
มีเป็นแสนล้าน
อยู่ไหนคน
อยู่ที่ลาวเหนือกว่านี่อีก
อยู่ไหนอ่ะอยู่ประเทศอะไร
ลาว
โอ้โห
มีเขาเรียกว่าพันธบัตรของรัฐบาลอเมริกาเนี่ย
ครับ
มันไปฟอกเนี่ย
อ่า
แต่เขาถ่ายได้เฉพาะเอกสารมาตัวจริงหาไม่เจอพี่หนุ่มเชื่อไหมผมเนี่ยตกใจเลยนะทั้งชีวิตไม่เคยเจอ
ครับ ฮะ
พูดหยาบๆพ่อมึงรวยแม่งมึงรวยหาเลยว่าเป็นแสนล้านทำไมไม่เคยรู้
นั่นเนี่ย
ปรากฏว่าพอเขาฉีกเป็นชิ้นๆให้เนี่ยไอ้ตัวพันธบัตรแต่ละใบเนี่ยเป็นล้านเหรียญน่ะ
ครับ ใบละล้านเหรียญใบละล้านเหรียญ
ใบเป็นล้านเหรียญเป็น 10 ล้านเหรียญเป็นร้อยล้านเหรียญอย่างเงี้ย
เออ
มันน้อยที่ไหนล่ะแล้วมันมาเป็นปึ้งอย่างเงี้ย
เออ
ถ่ายเอกสารมาให้เราดูอ่ะ เขาบอกว่านี่เขายังหาตัวจริงไม่ได้ เนี่ย
โอ้โหแล้วพวกเนี้ยมันต้องมีธุรกิจอะไรบางหน้าที่ประเทศนู้นเขาทำอะไรพี่
เครือขายกันธรรมดาเนี่ยแหละขายไม้ขายอะไรพวกนี้ก็ส่งอยู่แล้วเขาก็เนี่ยขายสารเคมีอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่จริงๆมัน
อืม อืมอืมอืม สุดท้าย
จับไปแล้ว
ตอนนี้โดนยังพี่
ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วอีก
แต่มันไม่ได้จับที่เราไง
ครับ
มันจับที่ลาว
อยู่ที่ลาว
รัฐบาลเราจับอีกข้อหาหนึ่งแต่ไม่สามารถที่จะ ดึงพวกทรัพย์พวกนี้ออกมาได้เพราะมันหาไม่เจอ
ไม่พี่แล้วรัฐบาลลาวเขาไปจับได้ไงนั่นใหญ่มากกว่านี้อีกนะขนาดไซซะนะเขายังจับเองไม่ได้เลย
ประสานงานกับเรา
ประสานงานกับพี่เหรอแล้วพี่ช่วยยังไงอะเล่าให้ฟังได้ไหมตรงนี้
แล้ว ก็เนี่ยแหละก็หาข้อมูลไปเนี่ยถึงเวลาก็เขาก็ประกอบกันคือ เราต้องไปพัฒนาการข้อกล่าวหาพวกนี้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจของปราบปรามยาเสพติดของเราเพื่อจะอัพขึ้นมาว่าข้อหาอะไรที่จะใช้กับคดีพวกนี้ได้บ้างอะไรเงี้ย
ครับ อื
มันเป็นการช่วยเหลือเหมือนรัฐบาลอเมริกันน่ะมันเขาก็พยายามจะออกมาสอนเราให้เราว่า
ม ครับ ครับ ครับ
พวกนี้ต้องใช้กฎหมายอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะอย่างเช่นเขา
ครับ ครับ
จับแอนกาโปเขาก็ใช้วิธีการภาษีอะไรเงี้ยเขาจะบอกไงเอามาเรียนรู้กัน
ครับ ครับ อื
มาแลกเปลี่ยนกัน
มอืมอืม
นี่ไงเพราะว่านะเก่งคนเดียวไม่ได้
ครับก็คือหน่วยงานยาเสพติดระดับโลกเนี่ยนะ
นะเราช่วยกันเราช่วยกันเราช่วยกัน
วิธีการกลยุทธ์ในการกำราบพวกราชายาเสพติดเหล่านี้เพราะระดับใหญ่จริงเนี่ยเขาไม่จับยาอยู่แล้วพี่ถูกไหม่
ใช่ใช่ นะ ใช่ใช่ ใช ไม่จับไม่จับ
บัญชาการอยู่ข้างหลังนะ
การทำคดีเนี่ยอย่าทำเป็นคดี
ครับ
เพื่อนรักผมพลเอกธิติราชหนองหานพิทักษ์
ครับ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเขาคุยกับผมว่าพี่หมายเรื่องบางเรื่องเด็กๆทำไม่ได้
ครับ
เราต้องทำเองนะ
ครับ
เขาไม่ใช้ผมนะแต่เขาพูดอย่างเงี้ยลองไปคิดเอาเขาฉลาดไหม
ครับ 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 อืม
สอง เราเป็นหน่วยงานเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเราต้องทำเรื่องอย่าไปทำคดี
อืม
ก็คือเอาความสัมพันธ์ ของคดีต่างๆที่มันเกี่ยวข้องมาเชื่อมโยงกัน
ครับ
แล้วหา mastermind ให้ได้ว่ามันคือใคร
ครับ ครับ
แล้วมันจะจับได้ทีเป็นถุงเลยเหมือนเราทอดแหหรื
อืมอืม
อใช้อวน
อืม เออ
แต่ถ้าเราทำแต่ละคดีเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นแค่คดีคดีหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จบไป
ครับ
ก็ไม่ได้อะไร
ครับ
เครือข่ายก็ไม่ได้
อืม
นักค้ารายใหญ่ก็ไม่ได้
ครับ
เงินก็ไม่ถูกทำลาย
เพราะฉะนั้นมันพี่กำลังจะบอกว่าถ้าเราจะทลายกระบวนการยาเสพติดเนี่ยมันต้องทำลายทั้งกระบวนการถูก่ไหมพี่
ใช ช้าหน่อยไม่มีใครด่าเราหรอก
เออ
อย่าทำเป็นคดีแก๊งอาชญากรรมธรรมดาที่
อืม
คดีฆ่ามีผู้ใช้จ้างวานหรือเปล่าผู้ต้องหามีกี่คน
ครับ
จบแล้วจบเลยแต่คดีพวกนี้ มีคนมาในหน้ามาติดต่อซื้อยามีอะไรต่ออะไรเงี้ยทุกคนทำความผิดหมดเลยกฎหมายบอกผิดหมดเลยพวกมึงสมคบกันน่ะค้ายา
ก็เป็นพวงเลยเลย
ทำไมไม่ทำอ่ะปล่อยไว้ไหม
เออ เออ
คนพวกนี้ไม่ได้ถูกจับนะคนถูกจับเนี่ยคือคนเสพนะถ้าส่วนใหญ่
อืม
ที่ล้นคุกเนี่ย
อืม
ขาย2 บาท2 เม็ด3 เม็ดก็อย่างนี้แหละมันเขาถึงเอาผู้เสพเป็นผู้ป่วยเพื่อจะลดปริมาณคุณจับไอ้พวกค้าเยอะๆเนี่ยมีแต่คนหัวเราะดีใจ
อืม อืม
มันไม่หยุดให้มันรู้ไปดิ
อืม
พ่อแม่มันมีข้าวกินพอถูกลูกถูกจับยึดทรัพย์มากพ่อแม่ก็อดอยากเหมือนกันน่ะคนข้างนอกตายหาเกลี้ยงอะไรไม่ต้องกลัวเลย ไม่เอาเงินที่ไหนครับแม่มันเนี่ยใส่ทอง10 บาท พี่ก็ อย่าใส่เลย
อืม
ยึดหมดเวลาใส่ละให้ใส่นานละ
อืม
ใครให้ลูกชายแม่ ลูกขายยา สมคบ ติดคุกนะ
อืม
เรียบร้อยเหงาจับหมด
เหรอ
อ้าวเวลาคุณกินดีอยู่ดีเราก็ไม่ได้ยุ่งกับคุณเวลากินอยู่ร้อนนอนทุกข์ก็ต้องติดคุกบ้าง
อืมอืมอืม
นะคนเขายากจนตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยทำเป็นลูกฉันรวยลูกฉันรวยที่ไหนได้
อืมพี่แล้วเวลาอย่างเงี้ยเคยแบบเห็นใจเขาไหมพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกมันค้ายา นึกว่าไปทำมาหากินอะไรมามีเงินมีทองสุดท้ายมันก็ซื้อบ้านให้ฉันแล้วพอไปยึดเขาหมดอย่างเงี้ยพี่
ลูกมึงทำชั่วไม่มีทางที่มึงจะไม่รู้
อืม
มึงไม่สงสัยเหรอบ้านอยู่สลัมวันดีคืนดีซื้อหมู่บ้านจัดสรรได้ครึ่งหนึ่งอะประมาณ20หลังอะแอร์เมสประมาณ20ใบมีตู้
เออ
อย่างดีอะ
เออ
เนี่ยไม่สงสัยเลยว่าร่วมกันมา
เออ ก็สงสัยแต่ว่าก็นึกว่าไป
ก็ไม่รู้ไงก็ถือว่าคุณมีความสุขกับมันคุณก็ต้องยอมรับความทุกข์กับมัน
ทำงานเออ
ใช่ไหม
ถูก
มันต้องเสี่ยงบ้างอย่าแล้วตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อให้สงสารคนพวกนี้
ครับ
เขาฝึกมาให้ทำหน้าที่
อืมเข้าใจแล้วพี่
สงสารถึงต้องจับไง
อืม
ถ้าไม่สงสารก็เอาไป
อืม
ณที่อันควรแล้วดิ สงสารถึงต้องจับ
<laughs> อะไร
อยากเอาเลือกเอา
เออ
มันมีทางของมันเนี่ย
เออจะเอาแบบไหน
ทาง เอาแบบไหน
เออ
จัดได้หมดแล้วแหละ
เออเออ เข้าใจแล้วพี่ชอบตรงที่พี่บอกว่า ไอ้พวกที่เสวยสุขอยู่ตอนนี้นะ มึงระวังนะใช่ไหมพี่
ไม่รู้แล้วไปรู้เมื่อไหร่
เออ เออ
เสียเห็นไหม ถ้าคนนู้นคนนี้ทีละ5 ล้าน 10 ล้านน่ะ
เออเออเออพี่สมหมายครับหลังกลับมาที่เรื่องเราพี่สมหมายครับหลังจากที่จับเครือข่ายใหญ่ไซซะนะและ เรียกว่าเจ้านายของไซซะนะได้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นพี่ยังไปทำลายกระบวนการใหญ่ของเขาอีกผมจะทำให้มันจนยิ่งกว่าขอทานอีก วลีเด็ดพี่เอามาจากไหน
วันมันเกิดตอนที่จับเบนเลซิน เบนซ์ เรซซิ่งเนี่ยล่อหลอกเราเปลี่ยนที่อยู่เพราะเราเฝ้าคอนโดละ
ครับ
รถมันจริงๆมันต้องมีรถมากกว่านี้รถมันกระจายไปเลยผมไม่อยากพูดว่ารถไปอยู่กับใครบ้าง
ก็กระจายไปโดยฝีมือของคนเมื่อกี้แหละ
มันกระจายไป เสร็จแล้วเราก็เฝ้าลูกน้องพลาด ลูกน้องพลาดปรากฏว่ามันหลบออกไปก่อน
ครับ
ก็ไม่เป็นไรเราก็แถลงข่าวเลยเพราะมันบอกว่ามันจะมอบตัว
ครับ ครับ
ผมก็เลยนั่งคิดในใจว่า มันหลุดออกมาจากความคิดแล้ว
ครับ
พวกมึงเนี่ยเอายาเสพติดมาค้าให้กับลูกหลานคนจนๆทั้งนั้นเลย
ครับ
มึงไม่ได้ขายให้คนรวยหรอก
ครับ
คนจนเยอะกว่าคนรวยอยู่แล้ว
อืม
แล้วพวกมึงก็ไปเพราะมันไปเอารถจากไอ้บอยมา
ครับ
มึงไปเอารถหรูมาอวดว่ามึงรวยอย่างนี้
อืมอืม
พี่อยากจะ เดี๋ยวกูจะทำให้มึงจนยิ่งกว่าขอทานให้ได้เลย เพราะพี่จะไม่ปรามาสเขาว่าพี่จะทำร้ายชีวิตเขาเพราะมันไม่ใช่หน้าที่
ครับ ครับ
พี่ถึงใช้คำพูดคำนี้ออกมาเพราะให้สังคมยอมรับเราให้ได้
อืม อืม
เราไม่ใช่ควาย
ครับ
ที่จะต้องตายนะมึงเป็นไง
อืมอืม อืม
นะพญายมก็ยังไม่พูดเลย
อืม
<laughs> เขามาเชิญไปพญายมเวลาเขามาก็มาเชิญไปนะถึงเวลาแล้วนะต้องไปนะเนี่ยต้องเป็นใครประมาณนั้นนะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูด
อืม อืม ครับ อืมอืม อืม
ไม่ใช่หน้าที่ของเรา
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันตกผลึก
คำพูดนี้ก็เลย อืม
มันตกผลึกขึ้นมาเอง
อืม
แล้วพี่หนุ่มจะสังเกตว่าเวลาพี่พูดพี่จะไม่สะทกสะท้าน
ครับ
แล้วพี่จะช้านิดหนึ่งก็คือพี่จะคิดก่อน
ครับ
พี่จะมองก่อนว่าพี่จะพูดอะไร
ครับสุดท้ายแล้วเนี่ย พวกนี้เขาเกี่ยวข้องจริงไหมหรือเขาไม่รู้เรื่องหรือเขาแค่
มัน ไม่
ดูแล
ใช่
อะไรทรัพย์สินให้
พี่หนุ่มทุกอย่างมันอยู่ในสำนวน เบนซ์ เรซซิ่งติดคุกแล้วถามมันจังเลยเอาประกันออกมาแล้วอย่างเงี้ย ก็บอกว่าผมไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแล้ว
ครับ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการอัยการและศาล
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็ดูเอา
เออ
พี่หนุ่มก่อนเราจะจับใครเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าเป็นไม่ได้เราต้องไปถึง DNA เขาเลยนะไม่งั้นเราตอบไม่ได้ตอบสังคมไม่ได้
ไปถึง DNA เลยนะ
อ้าวใช่ไหมเราต้องไปถึง DNA
นิสัยลึกๆเขาเลยเออ
ใช่ไหมว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
อืมพี่แล้ว ตอนนั้นนะแฟนเขาเป็นดารานักแสดงอ่ะมันก็มีดราม่าอะไรด้วยอะไร
น่าสงสาร
เขาแล้วเขากดดันพี่ไหม
เขา
พวกเรื่องราวพวกนี้มันกดดันพี่ไหมในการทำงานไหม
โดด ทางนั้นเลย
เออ
รู้เลยแต่แพทไม่ได้กดดันเรา
แล้วพี่ยังไง อืม
คนอื่นเนี่ย
ครับ
ไปยุ่งคนกดดันเนี่ยไม่ใช่แพทว่าคนอื่นที่เสือก
เออคอมเมนต์คอมเมนต์เออ
ไม่รู้จริงไม่รู้ไม่ใช่ดารานี่แหละ
เอาเหรอ
โธ่เสือกไม่รู้จริง
เออเออ
เราไม่อยากจะพูดว่าใครบ้าง
อืมอืม
ก็พูดไปอยากพูดอะไรก็พูดไป
อืม
ผมเป็นตำรวจผมพร้อมที่ให้คุณถุยน้ำลายใส่ผมให้ด่าผม แต่วันหนึ่งคุณก็ต้องมาขอโทษผมอยู่ดี
ครับ
ผมต้องรับได้ไงเพราะอุดมคติผมมี
ครับ อืม
นะอดทนต่อความเจ็บใจ
ครับ
มันก็แค่เดี๋ยวเดียว
ครับ
แล้วก็ผ่านไปแต่ถ้าความจริงปรากฏคุณแทบจะเดินถนนไม่ได้ก็แล้วกัน
อืมอืม
แต่ผมไม่ต้องไปเฮ้ยไอ้นั่นเลวนี่นะ
อืม
สำนวนการสอบสวนมันจะบอกคนที่พูดแทนผมคือท่านผู้พิพากษา
อืม
ถ้าเขาไม่ผิดก็คือไม่ผิด
ครับ
เราไม่ต้องไปเถียงอย่าไปเถียงอย่าไปทะเลาะ
เรา อืม แล้วตอนนั้นพี่เชื่อไหมอ่ะพูดกันตรงๆเลยวันนี้พูดกันตรงๆว่าพี่เชื่อไหมว่า ดาราท่านนั้นจะไม่รู้ ว่า
ไม่รู้จริงๆไม่รู้
คุณคนเนี้ย ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
แพทไม่รู้จริงๆถามว่าเราไม่รู้เหรอว่าชีวิตคนเป็นยังไง
อ่านี่ไง ครับ อืม
เราไม่รู้เลยก่อนเราจะจับใครสักคนเราไม่สืบเลยแหละว่าใครมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องยังไง
รู้รู้
แต่กฎหมายเนี่ยมันบอกสมคบเนี่ย
ครับ
มันถึงแม้ว่าไม่รู้ก็ผิดไง
ครับ ครับ
แต่ความยุติธรรมมีอยู่ในโลกนะคุณเขาก็สั่งไม่ฟ้องอ่ะ
ครับ
มันขาดเจตนาคนคนหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าคนคนหนึ่งโคตรดีเลย
อืม อืม
แล้วจะเอามาอยู่ด้วยเป็นคู่ทุกข์คู่ยากเนี่ย รักด้วยเขาบริสุทธิ์ใจอ่ะ
เออ
ไม่มีลูกด้วยกันทำไม
เขารักของเขาเออ
อีกคนนี้ไอ้คนเลวแม่งก็ซ่อนความเลวอยู่ตลอดเวลามันไม่ได้บอกว่า
อืมอืม อืม
พี่เป็นคนเลวนะน้อง
อืม
พี่ไปนู่นนี่มามีไหม <laughs> มีไหมมันไม่ใช่ไอ้เสือที่คุณสัมภาษณ์อยู่ <laughs> ใช่ไหมมันคือเหมือนเปรียบประดุจเหมือนพระเอกมานั่นเลยอ่ะเอาคนอ่ะ
เขาก็เป็นคนหน้าตาดีแล้วก็มีเงินมีทองถูกไหมพี่นะก็ไม่ยากที่จะผู้หญิงสักคนนี้จะไปหลงรักเขาถูกไหมพี่
คนคนหนึ่งอาจจะเกเรบางเรื่อง
ครับ
แต่ไม่ได้ชาติชั่ว ผิดด้วย
ไม่ตัวผมเนี่ยผมรู้จักเขาผมรู้ว่าเขาเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็ตั้งใจขยันขันแข็งเลี้ยงลูก
เขาดูแลครอบครัวใช่ไหม
ผมก็เชื่อว่าเขาไม่รู้
ใช่ พี่เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจมานานแล้วแต่ พี่จับ สามีเขาแล้วพี่ไปพูดอวยอะไรเขาได้ไง พี่ถึงบอกว่าอย่าเอาความสงสาร มาพูดกับผม สงสารผมอยู่ในใจ
ครับ
ผมทำอยู่ในใจ แล้วไม่เคยให้ข่าวในเรื่องไม่ดีกับเขาเลย
ครับ
ถ้าถามว่าเอาแล้วที่ไปบอกว่าคนนั้นไม่ดีมันเป็นกรรมของเขาไงเราเปิดกรรมให้เขาดูไงว่าเนี่ยเพราะเป็นอย่างนี้เขาถึงต้องติดคุก
ครับ
ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยอยู่ดีๆไปว่านายกอไก่ขอไข่เป็นคนเลวไม่ใช่ เราทำมาแล้วสำนวนการสอบสวนคำพิพากษาเป็นตัวยืนยันว่าอะไรดีและไม่ดี
ครับ เอาละครับ เรื่องราวที่หนุ่มคงกระพัน official วันนี้นำเสนอนะก็ที่เชิญพี่สมหมายมาเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการจะมาบอกว่าพี่ทำเมื่อกี้คดีนู่นนี่นั่นแต่จริงเนี่ยเราอยากให้คนไทยได้รู้ว่าจริงๆตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติเสียสละเสี่ยงชีวิตอะไรต่างๆทำงานมาทั้งชีวิตเนี่ย มีตัวตนอยู่จริง หลายๆคนนะครับที่มองภาพลักษณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่ายังมีนะครับเจ้าหน้าที่อีกมากมายที่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติเสียสละชีวิตเสี่ยงชีวิตเพื่อประเทศชาติแบบนี้นะครับซึ่งหนุ่มคงกระพัน official เราก็จะเชิญบุคคลเหล่านี้มานะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับให้บทเรียนให้อุทาหรณ์กับท่านผู้ชมก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่สมหมายกองวิสัยสุขเป็นอย่างมากเลย เอาละพี่ FC เนี่ยชอบมากเลยนะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแขกรับเชิญเนี่ย
ล่ะ
พี่ห้อยพระอะไรพี่ดูได้ไหมก็โอ้โหระดับ โอ้โหพี่ อาจารย์ผมเลยเนี่ยจตุคาม <laughs> แม่ นี่นะฮะ exclusive มากนะฮะจากคอนะฮะของท่านสมหมายกองวิสัยสุขนะครับนี่จตุคามครับศรัทธาจตุคามมากเพราะว่าท่านขุนพันธ์เนี่ยโอ้โหรักมากเนี่ยคนนี้รักมาก นะฮะ
นั่นเสด็จเตี่ย
เสด็จเตี่ยไม่ต้องพูดถึงนะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านี่สุดยอดครูบาอาจารย์
แล้ วก็พังพการเหรียญพังพการปี33อยู่ข้างหลัง
พังพระการเนี่ยสวยตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยไปแล้วนี่
หลวงพ่อเดิมวัดหนอง
หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรูปหล่อนี่โอ้โห ทั้งคอนี่โอ้โห มีแต่
หลวงพ่อเงินบางคลาน
ครูบาอาจารย์นั่นแหละนี่หลวงพ่อเงินโอ้
นิยมพิมพ์นิยม
หลวงพ่อเงินเนี่ยนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่รถสวยๆคันหนึ่ง
ตะกรุดสองดอกนั้นน่ะที่คุณไปสัมภาษณ์มา ก็คือหลวงพ่อกวย
เฮ้ยพ่อกวยเลยเหรอโอ้วัดบ้านแคหรือวัดโคสิตารามเดี๋ยวนี้พ่อกวยนี่สุดยอดชอบมากอะตำรวจทหารนะถ้าตำรวจทหารมานั่งคุยทั้งวัน
มหาปราบกับเป็นมหาปราบกับตะกรุดมหาตะท้อน
ครับ นี่ฮะโอ้โห แม่มีของดีนี่เอง ถึงได้
คือไม่ได้ซื้อ เขาให้มาเองนั่นเลย
ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ